สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็มาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ก็เป็นเวลาช่วงเย็นนะครับ เมื่อวานนี้นะครับผมไม่ได้ทำข่าวให้กับทีมไหนเลยเหมือนกันนะครับทำได้เฉพาะสรุปข่าวจริงๆนะครับ วันนี้พอมีเวลานะครับ เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในช่วงเย็นวันนี้นะครับ คงจะต้องโฟกัสนะครับถึงเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันนะครับ ฟุตบอลคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศนะครับ มีสองคู่นะครับ จะแข่งขันในเวลาประมาณตีสองสี่สิบห้านาทีนะครับ ก็จะมีอยู่สองคู่คือสเปอร์เจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ เวลาประมาณตีสองสี่สิบห้า ส่วนอีกคู่นะครับ สุดยอดบิ๊กแมตช์นะครับ ก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวมีรายละเอียดของทั้งสองทีมนะครับ แล้วก็เรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญนะครับ ในช่วงเย็นวันนี้ก็คือเรื่องราวของเซร์คิโอ รามอสครับ รามอสได้รับข้อเสนออะไรจากสโมสรจุดๆๆๆ เดี๋ยวมาเราดูกันนะใช่แมนยูหรือสโมสรอื่นหรือเปล่านะครับ วันนี้มีน่าจะเป็นคำตอบ ให้เราได้ลุ้นเลยนะครับ แล้วก็เรื่องราวของการเสริมทัพนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกับตำแหน่งกองหลังวันนี้เป็นข่าวกับใครนะครับ แต่จะไม่เกิดขึ้นในช่วงของเดือนมกราคมนี้แน่นอนนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันช่วงเย็นวันนี้กันนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ เริ่มต้นด้วยโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศนะครับ สเปอร์เจอเบรนท์ฟอร์ดตีสองสี่สิบห้านาทีนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ตีสองสี่สิบห้านาทีนะครับ ก็ลองติดตามกันแล้วกันนะครับ แฟนแมนยูก็เช็คเวลากันอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวผมบอกไว้เดี๋ยวก็ลืมนะครับ ก็รอเอาไว้ให้มันใกล้ๆแล้วค่อยค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ส่วนความพร้อมล่าสุดนะครับ ไม่ล่าดิ ความพร้อมล่าสุดนะครับของทั้งสองทีมนะครับ ผมเริ่มต้นด้วยการทำนายผลเลยนะครับ ข้อมูลจากสำนักข่าวต่างประเทศนะครับ ได้ทำนายผลการแข่งขันนะครับ เกมการแข่งขันระหว่างสเปอร์กับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ในสื่อต่างประเทศพูดไว้อย่างนี้ครับ ว่าเกมคาราบาวคัพในนัดนี้นะครับโชเซ่มูรินโญ่นะครับ อาจจะไม่ใช่งานง่ายที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ด มูรินโญ่นะครับได้ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมแล้วนะครับ ว่าเกมนี้สุดสำคัญกับเขานะครับ เขาคิดถึงวันวานที่เคยคว้าแชมป์บอลถ้วยในสมัยที่คุมเชลซีอยู่นะครับ วันนี้เขาอยากคว้าแชมป์ในรายการนี้อีกครั้งในการคุมทีมสเปอร์ในยุคนี้นะครับ สำนักข่าวต่างประเทศนะครับทำนายผลการแข่งขันของคู่นี้ไว้ว่า สเปอร์นะครับจะเปิดบ้านนะครับเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ สองประตูต่อหนึ่งนะครับย้ำอีกครั้งนะครับสเปอร์จะเปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่นะครับคู่เอกนะครับ สำนักข่าวต่างประเทศนะครับทำนายผลการแข่งขันของคู่นี้ไว้ว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเปิดบ้านนะครับ เสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้สองประตูต่อสองเอ๊ะเดี๋ยวนี่มันบอลน็อกเอาท์นี่นะนะครับอย่างนี้ครับ สื่อต่างประเทศทำนายไว้ว่าแมนยูจะเสมอกับแมนซิตี้สองประตูต่อสองและ สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะชนะจุดโทษแมนยูเออมีอย่างนี้ด้วยนะการทำนายผลของต่างประเทศมีอย่างนี้ด้วยนะไม่ได้บอกว่าใครจะแพ้ชนะแต่ซิตี้จะชนะจุดโทษแมนยูนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนะครับของเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับแมนยูจะส่งใครลงสนามบ้างนะครับในเกมคาราบาวครับนะครับ ผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นดีนแฮนเดอร์สันนะครับคู่เซนเตอร์ก็จะเป็นเอริกบายี่จับคู่กับแฮร์รี่แม็กควายนะครับ บิสซาก้าเล่นฝั่งขวานะครับลุคชอเล่นฝั่งซ้ายคู่กลางนะครับก็จะเป็นพ็อกบาเฟร็ดและก็แม็กโทมิเน่มีบูโน่เฟอร์นันเดสเป็นหน้าเป้านะครับสองกองหน้านะครับก็จะเป็นมาคัสแรดฟอร์ดและอองโตนี่มาเซียลนะครับก็รอดูกันนะครับ line up อย่างนี้นี่ผมเชื่อว่ามีลุ้นเลยนะ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนนะครับทางฝั่งทีมเยือนสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงนะครับ ก็ดูตามภาพนะครับผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นสเตฟสเตเฟนสเตเฟนนี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะประตูชาวอเมริกานะครับก็จะได้ลงอเมริกันจะได้ลงสนามในนัดนี้แหละนะครับ คู่เซนเตอร์เป็นสโตนกับดิอาสนะครับ แบ็คขวาเป็นเจาคอนเซโลนะครับแบ็คซ้ายเป็นเมนดี้นะครับเมนดี้ก็ในเรื่องราวของเขาก็เกมไปหมดแล้วเป๊ปชี้แจงให้หมดแล้วนะครับ คู่กลางนะครับเป็นกูโดกันกับเฟอร์นันดินโญนะครับสามประสานในลุกเป็นโฟเดนเดบรอยแล้วก็ริยัตมาเลสนะครับ นัดนี้นะครับกุลน่าจะได้ลงสนามนะครับเพราะว่าตัวของกาเบรียลเฮซุสติดโควิดนะครับก็นี่นะครับ สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของฝั่งซิตี้นะครับ ส่วน ผู้เล่นบาดเจ็บเหรอโอ้ผมลืมเช็คเลยนะเดี๋ยวขออนุญาตดูข้อมูลหน่อยนะครับ เอาแมนยูก่อน แมนยูเจ้าบ้านใครเจ็บบ้างนะครับก็จะมี ใครเนี่ยลีเดเลฟอ่าตามกำหนดการลีเดเลฟนะครับจะหายในนัดนี้นะครับน่าจะกลับมาลงสนามได้ในเกมที่เจ็บหลังนะครับฟิลโจนไม่ได้ลงอยู่แล้วนะครับมาคอสโอโฮรอย้ายทีมเดี๋ยวมาคอสโอโฮนะครับไปอยู่สโมสรไหนเย็นนี้มีอัปเดตใหม่ด้วยนะครับแล้วก็เอดิสันคาวนี่ติดโทษแบน แบนจากการเขาใช้คำว่านิเกโต้อะนะครับก็เอดิสันคาวานี่ตอนนี้นะเป็นประเด็นของสื่อด้วยว่าตอนนี้ นักเตะอุรุกวัยเนี่ยกำลังช่วยคาวานี่นะครับในเรื่องการอย่าไปแบนเขาเลยแต่ไม่มีผลนะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้โทษแบนเนี่ยจะเริ่มในนัดนี้เลยนะครับก็รอดูกันนะครับว่าจะจะได้รับการยกเลิกไหมคาวานี่ติดติดโทษแบนนะครับ ทั้งฝั่งแมนซิตี้เออผมมีข้อมูลผมก็บอกเลยแล้วกันเนาะ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับกาเบรียลเฮซุส ติดโควิด ไม่ทราบกำหนดการที่จะกลับมานะครับแต่ก็ไม่แน่นะครับว่าผมไม่แน่ใจนะต้องกักตัวสิบกว่าวันนะครับไม่แน่ใจว่าจะผมเชื่อว่าไม่ได้ลงหรอกนะครับแล้วก็คายวอลเกอร์นะครับคายวอลเกอร์ก็ติดโควิดเหมือนกันนะครับก็ แล้วก็อีกหนึ่งคนเอเดสัน ติดโควิดเฮ้ยเอางานเข้าเนี่ยเอเดสันก็ติดโควิดอ่ะเนี่ย เฟอร์รันทอเรสติดโควิดโอ้เดี๋ยว เดี๋ยวใครอีกเนี่ยทอมมี่ดอยติดโควิด เอริกกาเซียติดโควิด ลาปอตเจ็บ อ่า hamstring นะครับลาปอตเจ็บ hamstring นาธานอาเก้ เรียกความฟิตอยู่นะครับเรียกความฟิตอยู่ก็ตามนี้นะครับส่วนใหญ่นักเตะแมนซิตี้ตามรายชื่อส่วนใหญ่ติดโควิดนะครับบาดเจ็บอยู่ สองสาม คนนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นวันนี้กันบ้างนะครับผมใช้คำว่าประเด็นเด่นเลยนะ ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ เซร์คิโอ รามอสนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยได้รับข้อเสนอนะครับจากหลายๆทีม แต่มีอยู่ทีมนึงนะครับที่รามอสเองเนี่ย ไม่แน่ใจว่าจะ say yes ไหมไปกับเขาไหมล่ะ สโมสรนั้นคือสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยสรุปข่าวการย้ายทีมเนี่ยแมนซิตี้ก็เป็นหนึ่งในทีมที่ยื่นดีลของรามอสครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยื่นดีลของรามอสเช่นกันล่าสุดนะครับรามอสได้ออกมาเปิดเผยข้อเสนอของทีมทีมหนึ่งก็คือปารีสแซงต์แชร์แมงครับ รามอสได้บอกอย่างนี้นะครับว่า ข้อเสนอที่คุณให้กับฉัน ฉันจะไม่ยอมรับมัน จุดๆๆอ่าจะไม่ยอมรับมันคือพูดกับเปเรสอะพูดกับเรอัลมาดริดไว้นะครับ แต่ที่ปารีส พวกเขาบอกผมว่า เขาจะให้ผม สร้างทีมผมกับลีโอเนลเมสซี่ ชัดเจนไหมครับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับได้ยื่นข้อเสนอให้กับตัวของเซร์คิโอ รามอส เล่นกับเมสซี่ไปเลยนะครับก็แบบนี้ผมเชื่อว่าซิตี้คงจะหนาวๆร้อนๆแล้วแหละนะครับเพราะว่าเมสซี่เนี่ยมีโอกาสไปอยู่กับเนย์มาร์และเอ็มบัปเป้รามอสแล้วก็เมสซี่โอ้โห น่าจับตามองมากฤดูกาลนี้นะนี่คือสิ่งที่เซร์คิโอ รามอสครับบอกกับฟลอเรนติโน เปเรสในเชิงที่ยังปฏิเสธเรอัลมาดริดไม่เต็มร้อย ชัดเจนตามนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะไม่ได้รามอสนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวนะครับเรื่องราวอื่นๆนะครับที่เกิดขึ้นในช่วงหนึ่งวันที่ผ่านมานะครับเรื่องราวของโคโรนาไวรัสกับหลายๆอย่างเนี่ยผมคงจะไม่พูดแล้วนะมาโฟกัสที่เรื่องนี้เรื่องแรกนะครับ มาคอสโรโฮครับ สำนักข่าวต่างประเทศนะครับได้แจ้งอย่างเป็นทางการนะครับว่า มาคอสโรโฮนะครับได้เจรจากับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับโรโฮได้ทำการพูดคุยกับโอเลกุนนาร์โซชานะครับเขาได้เล่นลงสนามให้กับแมนยูแค่นัดเดียวในกับเกมรุ่น ยู ยี่สิบสาม ปีแล้วก็ได้รับบาดเจ็บยาวนะครับก็ตอนนี้เองนะครับ Daily Mail ได้รายงานว่านะครับตัวของมาคอสโรโฮเตรียมย้ายไปร่วมทีมโบคาจูเนียร์ครับ หักปากกาเซียนหักปากกาของเบอร์ลี่ เบอร์ลี่นะหักปากกาเซียนเบอร์ลี่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแล้วก็นิวคาสเซิลไปเขาจะเลือกไปเล่นให้กับสโมสรโบคาจูเนียร์นะครับก็ตอนนี้เองเนี่ยโซชาทราบเรื่องแล้วนะครับนั่นก็หมายความว่าตอนนี้นะครับนับถอยหลัง ตัวของมาคอสโรโฮจะไปร่วมทีมโบคาจูเนียร์นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจดอนซานโชกันบ้างครับเรื่องราวของซานโชเนี่ยถ้าใครดูสรุปข่าวนะครับผมจะพูดไว้ค่อนข้างละเอียดมากนะครับมาดูโฟกัสเรื่องของ Manchester United แบบสรุปนะครับ เรื่องราวของซานโชเป็นอย่างนี้ครับ วักเก้เนี่ย เขาได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าในช่วงที่ฟอร์มของซานโช drop ไปเนี่ย เป็นผลมาเจาะเป็นผลมาจาก การได้พูดคุยกับเอ็ดวูดเวิร์ดครับ ตัวของวาเก้ยอมรับนะครับว่าสมาธิของซานโชนั้นเนี่ยได้เสียไปแล้วนะครับเขาโฟกัสเกี่ยวกับการย้ายทีมมากกว่าการเล่นให้ดอร์ทมุนด์นะครับซึ่งมันเป็นข้อเสียของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์โดยตรงนะครับวาเก้ยอมรับนะครับว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการเจรจากับเจดอนซานโชจริงนะครับซานโชพร้อมที่จะไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามที่เอ็ดวูดเวิร์ดเชิญไว้นะครับเอ็ดบอกไปแล้วนะครับว่าให้รอย้ายได้เลยนะครับความหมายนะรอย้ายได้เลยแต่จะเป็นช่วงของซัมเมอร์หน้าไม่มีทางเกิดขึ้นในเดือนมกราคมนี้นะครับวาเก้บอกนะครับว่ามันเป็นผลเสียมากกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับไม่ว่าจะเป็นสไตล์การเล่นของซานโชเมื่อก่อนนี้เนี่ยถ้าเขาเล่นในสนามนะครับเขาจะมีการเล่นฟุตบอลภายในสิบวินาทีที่ยอดเยี่ยมกว่านี้นะครับผมจะพูดในสรุปข่าวไปแล้วนะ แต่ตอนนี้เขาเหมือนคิดอะไรไม่ออกการสร้างสรรค์เกม drop ลงไปแบบสิ้นเชิง นั่นก็หมายความว่าตัวของซานโชนะครับอยู่ภายใต้แรงกดดันที่มาแทนที่ความคิดสร้างสรรค์เกมนั่นเองนะครับก็เป็นบทความของวาเก้นะครับหนึ่งในผู้บริหารของสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้พูดถึงดีลของซานโชฉะนั้นผมตอบประเด็นซานโชชัดเจนนะครับว่าซัมเมอร์หน้าซานโชจะย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของลูคัส วัตเกสกันนะครับก็เป็นหนึ่งในสามนักเตะที่เรอัลมาดริดต้องต่อสัญญานะครับก่อนหน้านี้นะครับตัวของลูคัส วัตเกสนะครับได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับปรากฏว่าเรอัลมาดริดนะครับได้ยื่นข้อเสนอในการต่อสัญญาลูคัส วัตเกสให้นะครับแต่วันนี้นะครับลูคัส วัตเกสนะครับได้ปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรเรอัลมาดริดเรียบร้อยแล้วนะครับเขาพร้อมนะครับที่จะเปลี่ยนสถานที่เล่นใหม่นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือสิ่งที่เขาคือสโมสรที่เขาเนี่ยตั้งใจจะมาเล่นด้วยนั่นเองนะครับแมนยูสนใจลูคัส วัตเกสที่ปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่กับเรอัลมาดริดเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอดิสันคาวานี่กันนะครับเรื่องราวของคาวานี่ยาวแต่ผมจะพูดแบบสรุปให้ฟังนะครับว่าคำว่าเนจิโต้เนี่ยผมอธิบายก่อนนะ หลังจากที่ คาวานี่ลบโพสต์ไปนะครับเรื่องราวของเนกิโต้เนี่ยซึ่งภาษาสเปนเนี่ยชาวฝั่งสเปนเนี่ยเขาหมายถึงว่าความรักการแสดงถึงความรักนะครับแต่ทางในอังกฤษเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการเหยียดผิวอะไรประมาณนี้นะครับมันเข้าใจไม่ตรงกัน เอฟ เอ ก็เลยแบนแบนคาวานี่สามนัดปรับ หนึ่งแสน ปอนด์ หนึ่งแสน ปอนด์คิดเป็นเงินไทยประมาณเกือบสี่ล้านกว่าบาทเนี่ยแฟน YouTube ถามผมไว้ผมก็คำนวณไว้นะเอาตัวเลขเงินล่าสุดนะครับทีนี้ ตอนนี้นะครับนักเตะชาวอุรุกวัยนั้นไม่ว่าจะเป็นดีโก้โกดินนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคนนะใครนะที่ผมแปะไว้ ตัวของดิเอโก้ลักซอล เนี่ยครับได้ยื่นหนังสือนะครับขอความเป็นธรรมให้กับเอดิสันคาวานี่นะว่าสิ่งที่คาวานี่โพสต์ไปมันหมายถึงความรักอะไรต่างๆมากกว่าที่ไม่ใช่การเหยียดผิวนะครับก็ต้องเอาใจช่วยกันนะแต่ผมเชื่อว่าในนัดนัดที่จะแข่งเนี่ย มันไม่ทันนะครับถ้าเขาพิจารณาเร็วเนี่ย การที่จะคัดค้านการแบนคาวานี่อาจจะได้ผลแต่ผมต้องต้องรอดูกันต่อไปเนาะต้องรอเช็คข่าวด้วยนะครับว่า สหพันธ์ฟุตบอลอังกฤษจะ ยกเลิกการแบนคาวานี่ตามที่นักเตะชาวอุรุกวัยหลายๆคนเนี่ยยื่นข้อเสนอหรือคำร้องมาตามนี้จริงหรือไม่นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของดาร์เรนเฟลเชอร์กันนะครับข่าวดีของ Manchester United ของโซชาด้วยก็คือดาร์เรนเฟลเชอร์นะครับโอเคที่จะมาทำงานร่วมกับโอเลกุนนาร์โซชานะครับเป็นโค้ชทีมชุดใหญ่นะครับดาร์เรนเฟลเชอร์นะครับคือหนึ่งในนักเตะที่ทำงานกับโซชานะครับเล่นด้วยกันมานานนะครับตอนนี้ก็ผันตัวเองมาเป็นโค้ชนะครับเขาก็จะมาช่วยโอเลกุนนาร์โซชาในการดูแล โค้ชทีมชุดใหญ่นะครับก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของริโอเฟอร์ดินานด์นะครับเกมการแข่งขันเมื่อคืนนี้นะครับมันมีมันต้องมีบ้างเนาะว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยแพ้เซาท์แฮมป์ตันตามที่เราทราบกันนะครับริโอเฟอร์ดินานด์เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน ที่อยู่ในรายการเนาะเราก็จะเห็นภาพที่เขายิ้มยิ้มนะครับทีนี้เฟอร์ดินานด์พูดเรื่องอะไรบ้างเฟอร์ดินานด์พูดสองเรื่องเรื่องแรกก็คือเขาดีใจนะที่ลิเวอร์พูลแพ้ซึ่งเขาเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนาะก็เลยแบบว่าเอออ่ะโอเคก็ลิเวอร์พูลเนี่ยก็พลาดนะครับทำให้แมนยูมีโอกาสแซงหน้าได้นี่คือความหมายของริโอเฟอร์ดินานด์นะแต่ในส่วนของริโอเฟอร์ดินานด์พูดอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องราวของพอลพ็อกบาครับเฟอร์ดินานด์พูดว่าเขาเองเนี่ยเขาไม่สนใจพอลพ็อกบาอยู่แล้วว่าพ็อกบาจะไปไหนเพราะเขาไม่อยากเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ผมเชื่อว่านะแจ็คกรีลิชคือคนที่เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแท้จริงเขาเป็นเด็กที่ดีนะครับแล้วก็มีครอบครัวที่ดีผมรู้จักเขาเป็นอย่างดีนี่คือสิ่งที่ริโอเฟอร์ดินานด์นะครับมั่นใจว่าการที่พ็อกบาย้ายไปเนี่ยแล้วเอาแจ็คกรีลิชแทนเนี่ยจะเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมกว่าตอนมีพ็อกบาอีกนั่นเองนะครับนี่คือความเห็นของริโอเฟอร์ดินานด์นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดาวิดอาราบากันนะครับก็สรุปสั้นๆนะอาราบาเนี่ยมีโอกาสเลือกนะครับเลือกสโมสรเรอัลมาดริดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ประกาศก่อนหน้านี้ตามที่เราทราบกันนะครับว่าไม่เซ็นแมนซิตี้ พร้อมที่จะสู้รวมถึงเชลซีด้วยแล้วก็ทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปด้วยนะครับแต่ดูเหมือนว่า ตัวของอาราบาเองเนี่ยใจเขาเลือกเรอัลมาดริดนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ เอ่อการแข่งขันเหรอเอ้ยของแกรี่เนวิลนี่เอ๊ะผมอ๋อ ทอล์กสปอร์ต ขออภัยนะครับเรื่องราวของ Talk Sport เมื่อคืนนี้นะครับก็ในเกมการแข่งขันนะครับนักวิเคราะห์ในรายการ Talk Sport ก็คือโอเรโฮสนะครับโอเรโฮสเนี่ยได้พูดถึงการให้ความเคารพกันนะครับเราจะเห็นว่าโอเลกุนนาร์โซชาเนี่ยไม่ได้ออกมาแสดงทัศนะอะไรมากในตอนที่ลิเวอร์พูลแพ้นะครับโซชายังให้เกียรติทุกทีมเสมอนะซึ่งโอริโฮสได้บอกนะครับว่า สถานการณ์ของลิเวอร์พูลเองเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนี้นานหรอกนะครับแต่เมื่อคืนนี้ลิเวอร์พูลแพ้นั่นก็หมายความว่าถ้าแมนยูชนะในนัดหน้าก็จะแข่งเท่ากันและแต้มก็จะแซงลิเวอร์พูลได้นะครับน่าจะเป็นโอกาสที่ดีละที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะนำจ่าฝูงนั่นเองนะครับก็นี่คือสิ่งที่พูดในรายการ Talk Sport เมื่อคืนนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของทีม บี บี ซี ยอดเยี่ยมในสัปดาห์นี้นะครับ บี บี ซี นะครับจะจัดทีมยอดเยี่ยมในทุกสัปดาห์นะครับในสัปดาห์นี้นะครับดูตามภาพนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติดคนเดียวนะผู้รักษาประตูเดวิด เด เค อาร์ นะครับทีมยอดเยี่ยมในสัปดาห์นี้สามเซนเตอร์แบ็กเป็นดีอาร์สออกอาออกโบนาแล้วก็เป็นทินี่นะครับ ส่วนกองกลางเป็นเดบรอยกับตีเลอมองนะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายเป็นโซเชกกับชาก้านะครับส่วนสามกองหน้านะครับก็จะเป็นซอนเฮืองมินนะครับลากาแซกแล้วก็เอลเซ่นะครับก็นี่คือทีมยอดเยี่ยมของ บี บี ซี ที่แมนยูติดคนเดียวก็คือดาบิดเดคานะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ อในสื่อพูดถึงเรื่องอะไรอ๋อรูปแบบการเล่นของ Manchester United นะครับโอเลกุนนาร์โซชานะครับก็ได้รับความชมนะครับในเกมการแข่งขันในช่วงระยะหลังนี้นะครับว่าการจัดตัวของโซชาในตอนนี้เนี่ยเริ่มมีความสมดุลมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผลงานของ Manchester United ตอนนี้เนี่ยเขาเรียกว่าประสิทธิภาพเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆนะครับการกลับมาของเอริกบายี่เล่นคู่กับแม็กควายแทนที่ของลีดิเลิฟเนี่ยกลับทำผลงานได้อย่างดีนะครับแต่สิ่งที่จะต้องดูกันคือระยะยาวครับโซชาก็ยอมรับนะครับว่า Manchester United ยังคงมีปัญหาหลายจุดที่จะต้องปรับปรุงทีมนะครับการกลับมาของเอริกบายี่นั้นเนี่ยทำให้โซชาเนี่ยฟอร์มการเล่นของบายี่นะโซชาตอบว่าน่าพอใจนะครับก็รอดูกันไปนานๆนะครับบายี่อย่าไปเจ็บแล้วกันขอให้รักษาฟอร์มการเล่นอย่างนี้ไปนานๆนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแกรี่เนวิลนะครับก็ในช่วงที่อ่ามันเป็นเรื่องเฮฮาขำๆนี่ไงก็ไม่รู้เนาะช่วงที่อ่าตัวของ อ่า นายกรัฐมนตรีของอังกฤษนะครับอ่าบอริสจอนสันนี่กำลังแถลงเรื่องของโควิดอยู่อะปรากฏว่าแดนนี่อิงยิงประตูนำให้กับเซาท์แฮมป์ตันนะครับแกรี่เนวิลก็หันมาหัวเราะเลยนะครับก็กำลังดูอะไรนะ ดูอะไรนะบอริสอะไรนะบอริสจอนสันกำลังพูดเรื่องราวของโควิดอยู่เลยนะครับเขาก็เอามาพูดหัวเราะกันไปแซวกันไปนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับก็แปะ Twitter ให้ดูตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการเสริมทัพในตำแหน่งกองหลังนะครับ Manchester United เนี่ยมีข่าวอยู่ประมาณนี้แค่นั้นเองนะครับเรื่องราวของข่าวที่เป็นกองหลังก็คือไดโยอุปาเมกาโนครับ วันนี้นะครับฟาบริซิโอโรมาโนนะครับนักข่าวชื่อดังนะครับชาวอิตาเลียนนะครับก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าไดโยอุปาเมกาโนนะครับเซนเตอร์แบ็กตัวเก่งนะครับได้รับความสนใจจาก Manchester United จริงนะครับตามรายงานจาก Sky Sports นะครับว่าโรมาโน่เนี่ยได้บอกอย่างนี้นะครับว่าการที่อุปาเนี่ยได้อุปาอุปาเมกาโน่เนี่ยได้รับความสนใจจากแมนยูเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะครับ แต่จะไม่มีทางเกิดขึ้นได้ในช่วงของตลาดเดือนมกราคมนี้นะครับ Manchester United จะไม่สามารถเซ็นสัญญากับไดโยได้นะครับโรมาโน่ยังบอกต่อนะครับว่าเขาเฉพาะเจาะจงกับแมนยูส่วนตัวของไดโยนะแต่ยังต้องฟังหูไว้หูเหมือนกันนะครับเพราะว่าความรู้สึกในการพลิกผันในเรื่องราวของตลาดนักเตะทุกอย่างอยู่ที่การเจรจาในขั้นตอนสุดท้ายครับ ก็ย้ำอีกครั้งตามโรมาโน่นะว่า Manchester United นะครับเป็นอีกหนึ่งทีมเต็งเลยที่จะได้ตัวไดโยในช่วงของซัมเมอร์หน้านี้นะครับไม่ใช่ตลาดเดือนมกราคมนี้นะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้เลยนะครับเป็นเรื่องราวของพอพ็อกบาครับโรมาโน่นะครับได้อัปเดตเรื่องราวของพ็อกบาอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับว่าจะมีอยู่แค่สามสโมสรในโลกนี้เท่านั้นนะครับที่จะเซ็นสัญญากับพอพ็อกบาได้นะครับ โรมาโน่พูดในรายการ Sky Sport นะครับว่าสโมสรที่หนึ่งคือปารีสแซงต์แชร์แมงน่าจะเป็นสโมสรที่ดูดีที่สุดสำหรับพ็อกบาเพราะว่ามีซูเปอร์สตาร์ระดับโลกอยู่แล้วนะครับแล้วก็อยู่ในฝรั่งเศสด้วย เรื่องที่สโมสรที่สองก็คือสโมสรเรอัลมาดริดนะครับเป็นความฝันของพอพ็อกบาที่เราทราบกันนะครับแล้วก็สโมสรสุดท้ายคือสโมสรที่สามคือยูเวนตุสนะครับยูเวนตุสมีโอกาสเซ็นสัญญากับพอพ็อกบาได้เพราะเขาเคยเล่นที่นั่นมาก่อนนะครับแต่ความท้าทายใหม่สำคัญที่สุดนะครับโรมาโน่ยืนยันนะมีสามสโมสรนี้เท่านั้นที่จะเป็น choice ให้กับพอพ็อกบาได้นะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในค่ำคืนนี้นะครับก็ช่วงเย็นนี้นะครับข่าวก็จะมีอัปเดตอยู่ประมาณนี้แหละนะครับสรุปสาระสำคัญก็คือเกมคาราบาวครับนะครับรอบรองชนะเลิศตีสองสี่ห้านาทีนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คเวลากันอีกทีนะครับว่าเตะช่วงวันไหนเวลาไหนนะครับแต่วันพรุ่งนี้นะครับ แมนยูนะครับเขาทำนายผลว่าจะเสมอกับแมนซิตี้ในเวลาสองประตูต่อสอง แล้วแมนเชสเตอร์ซิตี้จะชนะจุดโทษแมนยูนี่คือสิ่งที่สำนักข่าวต่างประเทศทำนายผลไว้นะครับ ส่วนเรื่องราวของการย้ายทีมนะครับก็จะมีดีลของดาโยอุปาเมกาโน่นะครับซึ่งชัดเจนละนะครับว่าซัมเมอร์หน้านี้ที่จะถึงนี้เนี่ย เขาเองเนี่ยมีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่นอนและเขาก็คือโรมาโน่ได้ยืนยันนะครับว่าต้องซัมเมอร์นี้เท่านั้นมกราคมนี้เซ็นไม่ได้นะครับส่วนเรื่องราวหนึ่งเรื่องราวสำคัญก็คือเรื่องราวของเจดอนซานโชนะครับซานโชผลงานแย่เพราะอะไรนะครับตัวของวาเก้ได้ออกมาเปิดเผยแล้วนะครับว่ายอมรับด้วยนะ เอ็ดวูดเวิร์กได้คุยกับโจดอนซานโชจริงนะครับก็นี่แหละเหตุผลมันอาจนักเตะอาจจะกดดันนะประมาณนี้นะก็คือมองเกมได้ไม่ยากหรอกว่าเขารอย้ายทีมแน่นอนนะครับเป็นภาระที่จะต้องแก้ไขกันไปนะครับสำหรับดอร์ทมุนด์นะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งหมดในช่วงเย็นวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ